เช้านี้ของพวกเราที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นวันที่โรงแรมฮอปอินเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ ไปค่ะตามพวกเราไปนะคะว่าวันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนในเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นไปกันค่ะ เราเดินตามถนนที่อยู่หน้าโรงแรมเรามาเรื่อยๆนะคะเดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ เห็นนะคะถนนฟากโน้นก็จะประมาณนี้ มีรถบัสมีรถโดยสารมีรถแท็กซี่นะคะเดินมาเรื่อยๆนะคะตรงนี้เป็นสี่แยกใหญ่ค่ะ รถราก็เยอะคนก็เยอะ วันนี้เป็นวันทำงานด้วยหรือเปล่าคะ เนี่ย ดูค่ะวันนี้อากาศดีนะคะเนี่ยอากาศดี มีแดดนะคะท้องฟ้า ก็ไม่แจ่มใสเท่าไหร่แต่ว่ามีแดดนะคะ เราเดินข้ามสี่แยกมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ถ้ามองไปฝั่งด้านโน้นเดินไปเรื่อยๆก็จะไปถึงหน้าโรงแรมที่พวกเราพักนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟ นี่ค่ะ เนี่ยทางเข้าก็จะประมาณนี้ ก็มีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สอบถามอยู่ทางเข้า นะคะรถไฟอยู่ด้านในค่ะ เช้านี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าสีครามมีเมฆนิดหน่อยประมาณเนี้ยนะคะแต่ก็มีแสงแดดสาดส่องออกมา อากาศจะเป็นยังไงคะวันนี้จะร้อนหรือจะเย็นหรือจะ อุ่นๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะบริเวณนี้ก็มี ทางลงไปรถไฟใต้ดินแล้วก็มีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้นะคะส่วนพวกเราเช้านี้ก็คือมาฝากท้องที่ร้านฟาสต์ฟู้ดตรงนี้นะคะ อิ่มหนำสำราญละ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะตามพวกเราไปนะคะว่าวันนี้จากจุดนี้ไปพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อไปกันค่ะเดินมาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นทางลงไปรถไฟใต้ดินที่ชานชาลาที่สถานีข้างล่างฝั่งโน้นก็เป็นป้ายรถเมล์ ด้านโน้นก็จะเป็น สถานีรถไฟใต้ดินเช่นเดียวกัน มุมโน้นอีกนะคะแต่มุมนี้นะคะเขาเขียนว่ารันเดน ก็เป็น คล้ายๆกับทรัมมันนะคะ เหมือนกับรถรางอะไรประมาณเนี้ยแต่ตรงนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ชื่อของถนนนี้หรือชื่อเขตนี้หรือเปล่าคะเรียกว่าชิโจโอมิยะนะคะตอนนี้ไฟเขียวคนข้ามถนนขึ้นละไปค่ะเราเดินข้ามถนนไปแต่การข้ามถนนทุกครั้งนะคะเราต้องรอสัญญาณ คนข้ามขึ้นก่อนหรือว่าสัญญาณไฟเขียวแบบนี้ค่ะขึ้นก่อนถึงจะข้ามได้นะคะ เราข้ามถนนมาฝั่งนี้แล้วนะคะ ตรงจุดนี้ ก็จะมีแผนที่แผนผัง เขาบอกว่าเป็น train กับ bus route map ก็คือเป็นเส้นทางของรถบัสแล้วก็รถไฟนะคะมีหลากหลายสีสันหลายสายให้เลือกนะคะ ถนนนี้ ที่พวกเราอยู่ตรงเนี้ย ที่เป็นถนนหลักเป็นถนนที่ จากโรงแรมพวกเรามานะคะเรียกว่าถนนชิโจโดริ นะคะชื่อถนนนะคะถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆแต่ถนนสายเนี้ยเป็นแหล่งช้อปปิ้งเป็นศูนย์รวมของแหล่งช้อปปิ้งแหล่งละลายทรัพย์ของเมืองเกียวโตเลยค่ะ ตรงนี้เป็นสถานีรถรางนะคะ ค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวมีผู้โดยสารพอสมควรรถจอดอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นรถรางเป็นขบวนสั้นๆ เรารอดูค่ะว่าเราจะซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อไปใช้บริการได้ยังไงนะคะ วันนี้พวกเราจะใช้บริการ รถรางเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ทางด้านหน้าทางเข้าสถานีรถรางก็จอดอยู่ตรงนั้นรอผู้โดยสารนะคะ ออกเข้ามาตรงนี้นะคะอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วเลยค่ะ ดูค่ะว่าเราซื้อบัตรซื้อตั๋วยังไงนะคะ หลังจากมีบัตรมีตั๋วแล้วเดินเข้าไปค่ะ เห็นนะคะ รถรางอยู่ตรงนั้น ไปค่ะเดินเข้าไปตอนนี้รถจอดอยู่ที่ชานชาลาที่1ขวามือเรานะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆก่อน เขาจะให้เราขึ้นตอนไหนคะเนี่ย ขึ้นตรงไหนหรือว่าจะมีอีกขบวนใหม่มาคะแต่ขบวนนี้จอดอยู่ ไปค่ะตรงไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เราขึ้นรถรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งรถรางขบวนนี้จุดเริ่มต้นจากสถานีในใจกลางเมืองเกียวโตขับไปเรื่อยๆค่ะจอดตามสถานีต่างๆที่มีผู้โดยสารขึ้นแล้วก็ผู้โดยสารลงนะคะแต่จุดหมายปลายทางของเราก็คือสถานีสุดท้ายนะคะชื่อสถานีอาราชิยาม่าเดี๋ยวบรรยากาศการนั่งรถรางของพวกเราที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นในวันนี้จะเป็นยังไงตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้รถรางจอดสถานีที่1นะคะมีผู้โดยสารลงแล้วก็มีผู้โดยสารใหม่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้รถไฟจอดที่สถานีที่2แล้วนะคะ มีผู้โดยสารขึ้นแล้วมีผู้โดยสารลง ค่ะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้ติดไฟแดงค่ะยังไปไม่ได้นะคะ ไปได้แล้วค่ะตอนนี้ แต่ถ้าคนจะลงสถานีต่อไปเขาก็กดกระดิ่งค่ะ